เฮ้ยรถไก
เริ่มแล้วนะครับหว่านแห
เต็มเลยไปเต็มเลยการหนึ่งแสน
ที่หนองน้ำบ้านหนองเหล็ก ตำบลยางอำเภอศีขรภูมิ
หลับ ยกหัวเลยฮะ
อ่ะ
ตู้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 
มีชาวบ้านมาลงปลา จับปลากันที่หนองน้ำแห่งนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ย
เพื่อ
ก็
การกุศลหารายได้เข้าวัด
ก็ถือว่าพี่น้องรอไม่ไหวก็ หาโอกาสนะครับ
ไม่ไหวก็ต้องเขาก็ลงแล้ว
พี่น้อง
ถึงเวลาแล้ว
ประชาชน ได้มาร่วมงานการกุศลในบ้านหนองเหล็กนะครับ ก็ถือว่ารอมานานพอสมควรนะครับ ก็ขอให้ท่าน มีความสุขนะครับกับการที่เรากับ
ตู้เนี่ยตู้ฟังสอนแล้วตู้
พี่น้องประชาชนพี่น้องของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณ
มันแน่นกันด้วย
ได้ครับนะเอ้ย
พี่น้องที่ได้มาร่วม
ไปแน่นอนล่ะ
ตู้แม่กล้าไหมเออ
ไปแน่นอนล่ะครับ
ตู้
ปลานิลครับปลานิล
เป็นครั้งยิ่งใหญ่
โอ้ โหนั่นตัวใหญ่เว้ยได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มึงมึง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ครับ นี่
ก็ประกาศเนาะ
ปลาปลาอะไรครับนี่
ไปศพไปศพ
ปลายี่สบปลายี่สบโอ้ตัวใหญ่เลยครับเออ
ต้องช่วยแก้ว่าเองอ่ะ เออ
ปลายี่สบ
ช่วยเขาแก้ปาดดิ
โอ้ ปลา
โอ้ยน่าทน
ยี่สบตัวใหญ่ครับ โอ้หลายตัวตัวใหญ่ อ๋อนี่ปลา
ช่วยเขาแก้ที่ตรง
อันนี้ปลาปลาปลาอะไรครับนี่
ปนินปนิน
ปลานิ่นปลานิ่น
ปลานิลปลานิลปลานิลครับอ๋อ
ตัวโลกว่าเลย
โอ้เออไหนยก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 ขึ้นหน่อยลุง โอ้โหนี่วานแหเดียวนะครับนี่แหเดียวแป๊บเดียวได้มาแล้วครับนี่
ครับผม
เลาะไอ้ริมฝั่งนี่สองร้อยเนาะบัตรสองร้อยถ้าอยู่บนแพนะบัตรสามร้อยนะครับ
ยัง
อืมโอเคโอเค
พอได้แล้ว
โอ้เยอะเยอะเยอะได้คุ้มเลยโอ้
ค่ะ
อืม
ปลาสวยๆทั้งนั้น
ครับโอ้ปลาสวยๆอืมครับ
ฝนตก ปีนี้ปลามันไม่นะ
โอ้ ปีนี้ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ น้ำก็เยอะด้วยทีนี้
อื มโอเคโอเค เดี๋ยว <laughs> อ่ะดูลากขึ้นมา
เลอะเชาเลือะละเชาน้อย
เออ
เอ้
โอ้ โอ้ ผมแล้วบาทละสองร้อยข้างฝั่งนี่สองร้อยโอ้ เออปลากระโดดเมื่อกี้โอ้โห โอ้ จับเด็กจับตัวเล็ก
ใส่เจ้าไม่
ได้ปลาแล้วนี่ ปลาตัวสวยๆเลยนะครับ โอ้นี่ปลาสดๆสวยๆตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับอ่ามามา โอ้นี่ปลาสดๆสวยๆตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับอ่ามามา ครับโอ้ยกยกขึ้นยกขึ้นเออโอ้หนักเหมือนกันนะนี่เออครับโอเคโอเค อ่าหวานแห หนองน้ำบ้านหนองเหล็ก เซียนแหทุกสารทิศทุกอำเภอ ใกล้เคียงกับ อำเภอศีขรภูมิ พากัน มา ลงจับปลาหว่านแหที่หนองน้ำ บ้านหนองเหล็ก ตำบลยางอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ จับปลาได้ก็เอาขึ้นมาขายบนชายฝั่งเลยนะครับโลละสองร้อยบาท ตัวสวยๆสดๆนะครับ
ก็กราบขอบพระคุณนะครับกับพี่น้องที่ได้เดินทางมาร่วมจับปลาการกุศลในครั้งนี้นะครับ ที่บ้านหนองเหล็กหมู่ที่ห้าตำบลยางนั้น ส่วนได้ส่วนรายได้นั้นที่จากพี่น้องจะ ได้ไปทำกุฏิหลวงพ่อ ซึ่งกุฏิหลวงพ่อนั้น ผุ แล้วก็พี่น้องได้ตกลงกันจะทำกุฏิหลังใหม่นั้น ซึ่งวันนี้ได้ขายปลาบัตร ของพี่น้องที่ประชาชนได้มาร่วมการกุศลครั้งนี้ ได้ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนั้นก็ขอขอบพระคุณสำหรับ พี่น้องที่มาหว่านแหในวันนี้ถือว่าท่านได้ ร่วมสร้างกุฏิหลังใหม่ถือว่าเป็นบุญกุศลครั้งนี้ที่พี่น้องได้มาร่วมนะครับก็ให้พี่น้องที่ได้มาร่วมการกุศลครั้งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ทั้งครอบครัวของพี่น้องที่ได้มาร่วม ทุกๆครอบครัวนะครับทางคณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้องชาวบ้านหนองเหล็ก ด้วยความยินดียิ่งดีใจเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องได้มาเยี่ยมเยือนบ้านเราและเงินการกุศลครั้งนี้จะขอ ไปสร้างกุฏิแล้วก็ ส่วนที่ขาดตกบกพร่องต่างๆนั้นทางคณะกรรมการชาวบ้านหนองเหล็กจะขอปรับปรุงต่อไปขอกราบขอบพระคุณณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม